คือแบบมันกวนมากจนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะหยุดหัวเราะไม่ได้เลย อันนี้คือเขาแบบ ขยี้กันซะจนแบบอุ้ยไม่มีใครเคยเห็นภาพพี่เจมส์แบบนี้มาก่อนในชีวิตเอาจริง
มันดีมาก
ๆ เลยนะ แม้แต่คนที่ใกล้ชิดน้องเจมส์เองก็ยังไม่เคยเห็นพี่เจมส์ในแบบเวอร์ชั่นเนี้ย
เฮ้ยคือแบบมันสุดมากอะซีนนั้นอะใช
เขา ปล่อยสุด ทุก่อณูของแบบร่างกายก็ปล่อยทิ้งหมดเลย สนุก
enjoy มากคือเหมือนรู้เลยว่านักแสดงต้องเหนื่อยแต่คนดูก็เหนื่อยนะหมายถึงหัวเราะอ่ะคือมันไม่มีช่วงเบรกให้เราแบบหยุดหัวเราะ
สนุกมาก ขำจนเหนื่อย
<laughs> มันดีมากกี้ว่าผ่อนคลายและกี้ว่ามันทำให้มองหลาย ๆ อย่างในมุม positive ค่ะกี้ว่าดีอ่ะคือมาแล้วเราก็ลืมเรื่องอื่นนะเหมือนเรากลืนเข้าไปในเรื่องราว คือมันเล่าเร็วมากจนเราไม่มีโอกาสได้มาคิดเรื่องอื่นเลยอะค่ะ
คนมีโอกาสได้มาทิ้งตัวอ่ะเรื่องนี้คือแบบทิ้งตัวได้เต็มที่เลยเพราะว่าแบบมันสนุกมันแบบปล่อยตัวได้ปล่อยจอยได้แบบเต็มที่เลยอ่ะแล้วมันมีความสุขใช่ว่าแบบ
ใช่ เหมือนทุกคนทิ้งตัว
ตลอดแบบหลาย ๆ ชั่วโมงที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเราได้แบบ ดื่มด่ำกับความสุขแล้วเหมือนได้จอยกับเพื่อนไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ใช่
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอ่ะ
ขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
ยิงฟันหรือยิงมึง
อยู่กับวันนี้ เชื่อในคนนี้